นะที่สำนักสงฆ์นี่นะ พอดีคนต่างอย่างวัดเขาต้องติดต่อผู้ใหญ่อย่างเดียวนะ ต้องผ่านผู้ใหญ่อย่างเดียว เพราะเจนพ่อเจนอย่างมาแล้วเนาะครับเนาะเพราะว่าในในปีว่าคนมีมติกันที่เขาส่งมา อันนั้นเราว่าศพต่างบ้านต่างจ้องนี่เป็นบุญของเขาเลย นอกจากว่าคนบ้านนี้นะ เมนของบ้านผมเนี่ยครับบ้านหมู่หนึ่งนะครับเริ่มมากจะเผากับบ้านหมู่สิบบ้านกำนันนะครับสองหมู่บ้านเนี่ย แต่โอ้ถึงว่าศพที่จะมาเผาเขาต้องแจ้งผู้ใหญ่บ้านก่อนครับที่ว่าจะได้ห้ามญาติมา มามาเผานี่นะ
เขาได้ติดต่อมาก่อครับ
คือเขาไม่ได้ติดต่อมาเลยครับเพราะผมนี่จะบุกหูเลยนะ
อืม
อ่าก็ว่าเขาติดต่อมาผมก็ต้องแจ้งกำนันเนาะถึงว่าจะ กู้กันได้เนี่ยเพราะสองหมู่บ้าน
แต่ตามระเบียบการปก
เขาแล้วคนต่างบ้านนี่นะ เพราะว่าคนมีกฎระเบียบไว้เนาะสมัยได้สมัยเดิมมาแล้ว
แต่เขาไม่ได้ติดต่อเป็นครับ
บ่ได้ติดต่อผมมาเลยครับ บ่ได้ติดต่อมาเลย
อ๋อ แล้วแล้วฮู้ก่อนว่าเขาเจ้าบ้านอยู่ตรงไหน
บ่มีเลยครับในเขตของบ้านผมนี่บ่มีเลยนะ ในบ้านหมู่หนึ่งหมู่สิบนี่นะ
ก็ในข่าว
ผมนี่ผมหูเลยนะ
ในข่าวเขาบอกว่าเพื่อนเขาเนาะว่าดีมามามาติดต่อ
อ่ามาติดติด
ติดติดต่อเจ้าบ้าน
อ่า
มีมีก็ครับผมมี
บ่มีกันนี้มันต้องผ่านผมมันน่ะเนาะครับเนาะผ่านผู้ใหญ่บ้านอย่างเดียว
แล้วก็ว่าเจ้าว่าบ้านกว้างเนาะแคบ
ครับปัจจุบันกว้างบ้านผมนี่เก้าสิบกว่าหลังคาบ้านหมู่หนึ่ง เพราะท่านเป็นสำนักสงฆ์ของมหาวิทยาลัยนั้นที่นั่นนะ ครับผมขออนุญาตครับ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ครับ ครับ ผมก็บ่ฮู้แต่ว่านายอำเภอโทรหา ผมก็ว่าว่าบ่มีใครโทรมาหาผมอีกกำนันก็โทรมาหาผมเอง
อืม
ว่าบ่มีบ่มี คันนี้ก็ต้องผ่านผมไป
อืมพี่สาว
ไฟบ่เป็นหยังหลวงพ่อฮะ บอกผมขอไฟเหมือน สำนักสงฆ์สำนักสงฆ์นี่มันจะบ่มีคนอยู่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าคนมีบ้านอยู่เนี่ยแต่บ้านของคนอยู่ไหนแต่นี่เป็นสำนักสงฆ์พอดีหลวงพี่คนนี้ไปอยู่ต่างจังหวัด พอแกจะปิดไว้ ก็จะมีคนมาดูแลรดน้ำเนี่ยนะรดน้ำดอกไม้รดน้ำต้นไม้ นั่นนะครับถึงเวลาก็ปิดประตู
แล้วก็เขาบ่อยู่เมินนี่ยังครับ
นะครับ
หลวงบ่มีพระอยู่เมินหรือยัง
คือหลวงพี่นี่เมื่อก่อนนี่แกอยู่นี่เป็นประจำอะเนาะแล้วก็ช่วงนี้แกจะไปต่างจังหวัด หลวงพี่นะ แล้วก็จะมีคนมาดูแลเนี่ยรดน้ำต้นไม้ต้นอย่างเงี้ยท่าน ถึงเวลาก็ปิดห้าโมงก็ปิด
นะครับที่มีการไปลง ไปออกสื่อทีวีแล้วก็สื่อทางโซเชียลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ คุณจิราพร นะครับโพธิบุตรนะครับซึ่งเป็นคน อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม นะครับได้ไปให้ข้อมูลว่า ได้มารับศพน้องชายนะครับที่มาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลน่าน นะครับแล้วปรากฏว่า ไม่สามารถมารับได้แล้วก็ได้มีการติดต่อในการที่จะนำศพไป นะครับ หรือก่อนที่จะนำศพไปเนี่ยได้มีการมาติดต่อว่า จะขอเผาศพที่พื้นที่จังหวัดน่านโดยอ้างบ้านนาท้อ นะครับตำบลเสนียนอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านเนี่ย ผมก็ได้ไปตรวจสอบพื้นที่นะครับร่วมกับทาง กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ในตำบลเสนียนเราไม่มีบ้านนาท้อนะครับซึ่งทางตำบลเสนียนก็ยืนยันว่า ไม่เคยมีกรณีที่มาติดต่อเพื่อขอเผาศพ นะครับที่พื้นที่ตำบลเสนียนซึ่งเราก็ไม่ได้หยุดแค่นั้นนะครับเราได้ไปตรวจสอบว่า บ้านนาท่อนะครับ ในพื้นที่อำเภอเมืองน่านเนี่ยมีอยู่จริง แต่มีอยู่ที่ตำบลชัยสถาน เป็นบ้านหมู่ที่หนึ่งแล้วก็หมู่ที่สิบนะครับ ซึ่งใช้สุสานร่วมกันนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้ ไปสอบถามไปตรวจสอบกับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เนี่ย ซึ่งเป็นผู้ดูแลสุสานที่ บ้านนาท่อนะครับ ก็ทั้งท่านกำนันแล้วก็ทางผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ยืนยันว่า ไม่เคยมีคน มาติดต่อในเรื่องที่จะนำศพนะครับ มาเผาที่ บ้านนาท่อแต่อย่างใดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ อาจจะเกิดการสื่อสารซึ่งซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ ซึ่งทางเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ก็ได้พยายามดูเพราะว่าในพื้นที่เนี่ยเรายังไม่เคยมีปัญหาเรื่องของการห้ามนำ คนที่ ตายด้วยด้วยโรคนี้เพื่อมาทำการฌาปนกิจในพื้นที่นะครับ แต่เราเน้นในพื้นที่ก็คือการทำการฌาปนกิจศพให้ถูกต้องตามหลัก ที่จะไม่มีการแพร่เชื้อนะครับ ซึ่งในพื้นที่เราจะเข้าใจตรงนี้เป็นอย่างดี แล้วก็ทุกรพสตเนี่ย จะช่วยกันในการดำเนินการตรงนี้เป็นอย่างดีนะครับ แต่ไม่มีเคสไม่มีกรณีที่ จะมีการนำศพมามาขอเผาที่ในพื้นที่ของเราครับ กรณีที่ทางคุณจิรพร กล่าวอ้างว่า ได้มาติดต่อกับ เจ้าอาวาสนะครับสำนักสงฆ์ผมได้ตรวจสอบในพื้นที่แล้วเนี่ยสำนักสงฆ์ ที่อยู่ที่ตำบลชัยสถานเนี่ยจะชื่อสำนักสงฆ์มหายศนันท์ ซึ่งปัจจุบันไม่มี พระท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ จะไม่มีเพราะว่าเราเราก็พยายามตรวจสอบเพราะว่าเรื่องนี้ ก็ไม่สบายใจนะพี่น้องชาวจังหวัดน่านก็ไม่สบายใจกรณีนี้เป็นอย่างยิ่ง ไม่ไม่มนุษยธรรม แต่ผมเช็คแล้วไม่มีนะเพราะว่านาท่อเขาก็บอกว่าไม่เคยมีใครมาติดต่อ แล้วปกติถ้าบ้านเราตายด้วยโควิด เผาปกติเนาะ สมมติว่าคนบ้านเราอ่ะก็ต้องให้เขาเผาเพียงแต่ว่า กรรมวิธีในการ ทำเนี่ยต้องให้รพสตให้ช่วยมาดูดูเรื่องก็ต้องใช้พวกเราเนี่ยก็เลยเอาง่าย แต่จะใช้แขกแต่เขาก็ยังแขก เออจริงก็รายการของพี่ตัว เขาก็รู้ว่ามัน